สิบสอง ตัวนี้เป็นตู้ พี เอส สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเวลาวัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมตัดที่ สองพันห้าร้อย ซึ่งค่อนข้างสูงมากๆนะครับ เป็นมันเป็นตู้บ้านๆเนาะ คือเขากำลังพัฒนาอะไรต่างๆ มันลงไปต่ำกว่านี้ไม่ได้ ผมจะวัดดูเสียงกลางก่อนแล้วกัน เสียงกลางมันยังไม่ได้ตัดขั้นตอนแรกคือยังไม่ต้องตัด เราจะได้เห็นว่าจุดเสียงกลางเนี่ยจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เสียงกลางก็อยู่ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ตัดคอร์สครับ ผมจะตัดที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย แล้วกันเนี่ยประมาณนี้นะครับ กดเซฟครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้ มาดูเสียงแหลมครับ เสียงกลางเราผ่านไปละ สมมติว่าเสียงแหลมผมไม่ได้ตัดอ่าเสียงแหลมไม่ตัด มาดูเสียงแหลมกัน เนี่ยครับ เสียงแหลม เสียงแหลมไปได้ไม่ไกลนะครับ นะครับ สองพันห้าร้อย เนาะ อันนี้ขอตัดแบบ เอฟ เอ อาร์ นะครับ อ่า เราตัดเรียบร้อยแล้ว เราตัดเรียบร้อยแล้ว อ่า ตัด สองพัน ก็พอได้นะครับ ผมขยับเสียงกลางใหม่นะฮะ โอเค ได้กราฟละ อันนี้คือเป็นกราฟรวม เป็นกราฟรวม ผมจะข้ามมา เอฟ เอ อาร์ เลยนะครับ เพราะว่าความ smooth ของเส้นก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่ตกมากนะครับ ก่อนอื่นให้เราเซฟกราฟนี้นะครับ เซฟกราฟนี้ อ่า นี่แหละครับ ไฟล์ที่ผมทำเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เนี่ย ผมจะ Export แล้วเก็บไว้ให้ท่านนะครับ เนี่ย ส่งให้ แล้วก็ไปทำ เอฟ เอ อาร์ ตามวิดีโอที่ผมทำให้อยู่ตอนนี้นะครับ เซฟเรียบร้อยนะ ผมก็จะเข้าไป เอฟ เอ อาร์ ครับ กด Open Existing ไอ อาร์ ครับ จากนั้นก็เลือกนะฮะ เลือกตรงนี้เป็น Text จากนั้นก็เลือกล่าสุดนะครับ ที่ผมจะส่งให้ แล้วผมจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะ เป็น พี เอส สิบสอง ให้ ก็จะได้กราฟแบบนี้นะครับ กราฟแบบนี้ ปรับความกว้างนะครับนะ ปรับไปประมาณสัก สิบสี่ แล้วกัน คือเราปรับให้ตรงนี้นะครับ เต็มเล้งเลย เราก็เลือกจุดที่เหมาะสมนะส่วนตัวผมวัดนะครับ ผมก็เลือกกว้างไว้ก่อน จากนั้นก็กด next เนี่ยเมื่อเรากด next มาถึงหน้านี้ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่าง ไอ อาร์ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่าง การจัดการในรูปแบบของ magnitude แล้วก็ phase นะ ขึ้นตรงกับ target นะครับ คือมันจะวิ่งตาม target นะ เราตั้ง target แบบไหน มันก็จะวิ่งไปตามนั้น มาดู ไอ อาร์ ก่อน สามารถดูได้ จะซูมเข้าซูมออกได้หมดนะครับ โดยการคลิกขวา เลือกไปทางซ้ายทางขวาได้หมดเลย ไอ อาร์ ตัวนี้นะครับ เส้นสีเหลืองสีแดงเนี่ย สีเหลืองสีแดงเนี่ย สีแดงก็คืออันเก่านะครับ สีแดงก็คือเนี่ยเส้นนี้ อันเดียวกัน เนี่ยเส้นนี้ อันเดียวกันนะ นะครับ แล้วมาโชว์ใน Smaart อ่าแล้วมาโชว์ใน Marani ได้ด้วยนะเราเห็นแนวโน้มในการปรับได้ด้วย ไม่ต้องวัดบ่อยๆ ไม่ต้อง พลิกหน้าไป Smaart เพื่อที่จะวัดดูว่าตัวนี้แนวโน้มการปรับแต่งเราเป็นยังไง นะแต่ถ้าเราปรับตามตามนี้นะ มันก็จะปรับเปลี่ยนให้เรา เส้นนี้ก็เช่นกัน สามารถปรับได้โดยการคลิกขวา นะ ถ้าเราอยากให้มันลงมาตรงกันที่ศูนย์ตรงกัน แล้วก็คลิกลงมาเนี่ยมันก็ตรงกันแล้วนะครับ ให้เราดูแถบด้านบน ผมจะปรับตัว อ่า latency อ่าแถวนี้ผมเอาไว้ที่เดิมนะ ผมเอาไว้ที่เดิมเท่าเดิมเลย ตัวนี้ก็จะเริ่มประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ เลย ตอนนี้ผมจะปรับไป สองหมื่น เลย อ่า max frequency เนาะที่ให้เขาทำงาน อ่าแล้วปรับปุ๊บกด enter แล้วกด cal ครับ เห็นไหมครับอ่า มันก็จะปรับไป เราก็ปรับตรงนี้นะครับ ตัว smoothing ให้เลือกโหมดดูได้ทั้ง magnitude แล้วก็ phase ครับ อ่า ปรับไปสูงสุดเลย ส่วน threshold threshold ผมไม่อยากให้ปรับสูงมากนะครับ ผมก็จะประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสี่ อ่าผมก็เลือกประมาณนี้ เมื่อเราพอใจ ก็กด save เอฟ ไอ อาร์ ครับ กด save ไปเลย นะจากนั้นก็กด yes แล้วก็ save อีกทีหนึ่งครับ อันนี้คือเป็นการ save wizard จากนั้นเราก็มา import เอฟ ไอ อาร์ เข้ามา อ่าอันนี้คือผมวัดก่อนทำเนาะนี่คือก่อนทำนะครับ อ่าอันนี้คือ เอฟ ไอ อาร์ หลังทำครับ เห็นไหมครับกราฟก่อนกับกราฟหลังนะกราฟก่อนกับกราฟหลังมันก็แตกต่างกันชัดเจนเลยอ่าดูสีชมพูเนาะ ผมจะขยายตรง ที่มันเป็นเส้นตรงแล้วดูง่ายๆนะครับผมจะขยายขึ้นไป แล้วให้ท่านดูตรงเส้นสีชมพูนะครับ มันจะไม่ตรงที่ศูนย์นะ ดูนะครับ มันจะไม่ตรงศูนย์นะ ดูข้างล่างนะครับ ตรง magnitude เนี่ย มันจะไปบวกสามตลอดเลย มันไม่ zero เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมแก้ zero นี้ให้ดูก่อน ดูนะครับ วิธีแก้นะครับ เข้าไป wizard ที่เดิม แล้วกดนะครับ กด Open ตรงนี้ เมื่อกี้เรา save ตรงนี้ไปแล้ว wizard เมื่อสักครู่นะครับ ก็กด Open ขึ้นมา กด Next ไปครับ จากนั้นให้เราแก้ตรงจุดนี้ครับ เนี่ย ตอนเรา Import เข้ามา ตรงนี้มันเป็น wizard ให้เราทำ แต่เมื่อเราไปวัด อ่า มันเกินไปบวกสามนะ ทีนี้เราก็ปรับ set zero ลงมานะครับ พิมพ์ก็ได้ลบสามครับ เกินไปเท่าไหร่ลบไปเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็กด save ครับ ถ้าท่านต้องการแก้ เอฟ เอ อาร์ อ่า ต้องการแก้ target อี คิว target นะ ก็แก้ตรงตอนนี้ได้เลย จะแก้ตั้งแต่จุดไหนนะครับ ผมให้ดู ผมจะเริ่มจะเริ่มทำ อี คิว target ตั้งแต่ประมาณสัก สิบ เค ลงมานะครับ แล้วก็จะค่อยๆ shelve ลง จากนั้นก็ถ้าเราจะ save ก็ save ที่ตรงนี้นะสมมติผม save นะครับกากบาทออกได้เลยเขาก็จะปรับให้ละ เราจะมาดูผลลัพธ์สองจุดด้วยกันก็คือ zero adjust มันจะไปไต่เส้นศูนย์หรือไม่ ก่อนหน้านี้มันเป็นเลขสามถูกต้องไหมครับ แล้วก็ target จากนั้นกด save อีกรอบหนึ่ง เป็นเวอร์ชันที่สอง save ครับ แล้วก็ save ทับได้เลย จากนั้นก็ import เข้ามาอีกรอบหนึ่งครับ import เข้ามา มาวัดดูครับ เห็นความแตกต่างก่อนกับหลังไหมครับ อ่า เราจะได้ทั้ง target เห็นไหมครับ shelf ลงมาละ high เนี่ย ไม่ต้องให้เขายกขึ้นไปสูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าแหลมของเราเราต้องดูคุณภาพดอกเสียงแหลมของเราด้วย เส้นเดิมเนี่ยเส้นก่อนหน้าเนี่ย อ่านี่เห็นไหมครับ มันตกลงมาเนี่ยครับ นี่คือธรรมชาติของเสียงเขา เราช่วยมาแค่ครึ่งเดียวก็พอนะ หรือจะเอาแค่ หรือจะเอาตามตามที่เขาเป็นอยู่ก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องยกตรงจุดนี้นะ เห็นไหมครับ แต่ phase ของเราเราปรับแค่ไหนนะครับ เราจะยกหรือจะลดจะเพิ่มอะไรต่างๆ แต่ phase ของเรา phase ของเราจะคงเดิม ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู เอฟ เอ อาร์ ก็มีประมาณนี้ ถ้าเรามี Smaart เนาะ ถ้าเรามี Smaart มันก็จะง่ายครับ ก็จะง่าย ก็เสร็จสิ้นกระบวนการทำ เอฟ เอ อาร์ ของตู้ใบนี้นะครับ